การ์ตูน Lovely Sakura ตอนความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ อี พี ที่สอง
นี่นางเชอรี่ แกกวาดของแกยังไง ไม่เห็นจะสะอาดสักที มันทำงานลวกๆแบบนี้ พี่ทอแสงต้องให้คุณแม่ลงโทษให้หนักๆเลยค่ะ
มันจะสะอาดได้ยังไงในเมื่อเธอสองคนยืนกินขนมหกเรี่ยราดอยู่แบบนี้
ก็ฉันเป็นลูกเจ้าของบ้าน ฉันจะทำอะไรในบ้านนี้ก็ได้ ส่วนลูกคนใช้อย่างแกก็มีหน้าที่รองมือรองเท้า มันจ้องหน้าเราค่ะพี่ทอแสง ดูท่ามันจะไม่เจียมตัวเลยว่ามันต่ำ
คำก็ต่ำ สองคำก็ต่ำ ดูถูกฉันดีนัก นี่แน่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนางเชอรี่ โอ๊ยคุณแม่คะช่วยทอแสงด้วยค่ะ มันตีชมพูด้วยค่ะคุณนา ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามากำแหงที่นี่
คุณชิชบาก็ดีแต่เข้าข้างลูกสาวของตัวเองน่ะ สองคนนี้เขาแกล้งหนูชัดๆ
แกก็รู้นี่ว่าไม่ว่าแกจะแก้ตัวยังไง ฉันก็ต้องเห็นว่าลูกฉันถูกและดีที่สุดอยู่ดี คุณแม่คะคุณแม่ต้องทำโทษมันให้หนูนะคะ แน่นอนอยู่แล้วจ้ะลูกนางเชอรี่ เย็นนี้แกไม่ต้องกินข้าว เนี่ยมีประโยชน์นะ กินเยอะๆเลยนะลูกทอแสง ค่ะคุณแม่ หนูน่ะเกิดมาโชคดีโชคดีนะคะ
แม่ชิชบาทำโทษกันขนาดนี้ ระวังคุณพี่กลับมาจะตำหนิเอานะ
มันอยากมาตีลูกๆของพวกเรานี่ก็สมควรแล้วล่ะค่ะ
แม่ หนูคิดถึงแม่จังเลยค่ะ คิดถึงที่บ้านของเรา ฉันไม่โทษนายหรอก นายชิด นายทำตามหน้าที่นี่นา ไม่เป็นไร เชอรี่ เธอต้องเข้มแข็ง เจอกันอีกแล้วนะ เชอรี่ เป็นอะไรไป ทำไมหน้าซีดๆล่ะ พี่ก้าว <laughs> เสียงท้องใครร้องกันเนี่ย ขอโทษค่ะ พอดีหนูยังไม่ได้กินอะไรเลย มาตั้งแต่เมื่อเย็นวาน หวังว่าแซนด์วิชของพี่น่ะ คงจะพอช่วยให้อยู่ท้องได้นะ ให้หนูกิน แล้วกลางวันพี่จะทานอะไรล่ะคะ พี่ไปหาเอาข้างหน้าได้จ้า ไม่ต้องกังวลนะ นี่พวกเธอสองคน ปัทมาน่ะ เขาเป็นญาติของพวกเธอเหรอ
อุ้ยพูดออกมาได้ยังไง ฉันไม่ได้นับญาติกับมันหรอก มันน่ะเป็นแค่ลูกคนใช้ ลูกนางบำเรอของคุณพ่อ <laughs> ดู หรือยังล่ะว่ามันน่ะมีเลือดผู้ดีอยู่แค่ครึ่งเดียว
อ๋อมิน่าล่ะทีแรกฉันก็ยังงงๆเลยว่าทำไมอยู่ๆเธอมีพี่น้องเพิ่มขึ้นมา
<laughs> จะให้นับมันเป็นพี่เป็นน้องคงชาติหน้าตอนบ่ายๆละจ้ะ
สนุกกันพอหรือยังทอแสงชมพู
เห็นไหมพวกเธอมันน่ะก็ชอบแสดงสัญชาตญาณต่ำๆออกมาแบบเนี้ย
ที่พวกเธอทำอยู่มันสูงนักนี่คอยดูนะฉันทำความฝันเป็นจริงได้เมื่อไหร่ฉันจะไม่แลบ้านหลังนั้นเลย
<laughs> น่าขำ
ถ้าไม่ใช่เพราะต้องเรียนหนังสือนะฉันไม่มีทางทนอยู่กับคนพวกนี้แน่ ถูกเขาปล่อยทิ้งให้กลับเองอีกแล้วสินะเชอรี่ พี่ก้าวรถนี่พี่ไปยืมคุณลุงมาน่ะก็จะมารับเรานี่แหละ ขอบคุณค่ะพี่ก้าวแต่หนูยังไม่อยากเข้าบ้านเลย อ่ะไม่เป็นไรงั้นเอางี้เดี๋ยวพี่พาไปที่ที่หนึ่งจะได้สบายใจขึ้นนะตกลงไหมล่ะ พี่ก้าวจะพาเชอรี่ไปที่ไหนเหรอคะ ถ้าบอกมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ แต่อยู่ไม่ไกลหรอกประมาณเกือบเกือบชั่วโมงก็ถึงแล้ว เชอรี่ชักจะตื่นเต้นแล้วสิคะ ถึงแล้วที่นี่ละจ้า โหเซอร์ไพรส์จริงๆด้วยค่ะเชอรี่ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเลย ใช่มันคือนาเกลือพี่คิดว่าเราคงจะไม่เคยเห็นถึงได้พามานี่ไง ตอนโพล้เพล้แบบนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้างั้นเชอรี่ขอไปดูรอบๆนะคะ ไม่เอาเชอรี่อย่าวิ่งระวังจะล้ม <laughs> เชอรี่น่ะเด็กบ้านนอกอยู่แล้วไม่ล้มลงไปง่ายๆหรอกค่ะ ก็พี่ก้าวไม่ใช่หรอที่เป็นคนบอกเชอรี่เอาไว้ว่าถ้าล้มสิบครั้งต้องลุกขึ้นให้ได้สิบเอ็ดครั้งใช่แล้วล่ะแล้วพี่ก็อยากให้เชอรี่จำเอาไว้อีกอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่มีใครดูถูกเราสิ่งแย่ๆพวกนั้นมันไม่ได้เข้ามาหาตัวเราหรอกนะแต่ว่าการกระทำของเขาจะเหมือนกระจกที่จะสะท้อนไปหาตัวเขาเองมากกว่า ในวันที่ฉันล้ม ไม่มีแรงเคลื่อนไหว วันที่ฉันแพ้ หมดแรงยืนขึ้นได้ไหม แค่มีมือหนึ่ง ของคนคนหนึ่ง ก็พอจะดึงให้ฉันก้าวไป แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกที่มันโหดร้ายแค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่ลำพังท่ามกลางเรื่องราวมากมายแค่รู้ว่าฉันไม่ได้เดินคนเดียวบนทางที่แสนไกล แค่มีเธอ แค่รู้ว่ามีเธอ แน่ใจนะเชอรี่ว่าจะไม่ให้พี่เดินเข้าไปส่ง ไม่เป็นไรค่ะพี่ก้าวกลับเถอะค่ะหนูเข้าไปเองได้ เขาคงหลับกันหมดแล้วมั้งคงไม่มีใครมารอเราหรอก
งามหน้าไหมล่ะ ดูสิคะพี่หมอทศวรรษว่ามันน่ะทำตัวเหลวไหลขนาดไหน เขาไม่ยอมกลับพร้อมกับรถบ้านเราค่ะคุณพ่อ ว่ายังไงแม่ตัวดีสารภาพกับฉันมาเดี๋ยวนี้ ว่าแอบไปนัดแนะกับผู้ชายมาใช่ไหม จริงค่ะคุณน้าชิชบา ชมพูเห็นเมื่อเช้าวันก่อน
คุณพ่อห้ามฟังความข้างเดียวเด็ดขาดเลยนะคะดูหรือเปล่าว่าทอแสงกับชมพูไล่หนูลงจากรถทุกวัน
เลิกปั้นน้ำเป็นตัวเถอะปัทมา พ่อถามนายชิดแล้ว เขาบอกว่าลูกลงไปเอง
ชมพูทอแสงนี่พวกเธอสองคนทำขนาดนี้เลยเหรอ เอาเงินไปปิดปากเขาเท่าไหร่ล่ะ
นี่พ่อคงต้องอบรมมารยาทกับลูกเพิ่มแล้วนะ ทำไมก้าวร้าวขนาดนี้ปัทมา
ทำไมคุณพ่อถึงไม่เชื่อหนูคะหนูพูดความจริง สองคนนั้นแกล้งหนูสารพัดคุณพ่อรู้บ้างไหมคะอย่าเอาแต่ปิดหูปิดตาสิคะคุณพ่อน่ะวันๆก็ทำแต่งาน
หยุดเลยนะปัทมา นี่แม่ของเธอสอนเธอมายังไง ถึงได้ลามปามผู้ใหญ่แบบนี้
เห็นหรือยังล่ะคะคุณพี่ แต่ไหนแต่ไรมา บ้านเราก็สงบสุข จนมันเข้ามานี่แหละ
ชีวิตของเชอรี่มันก็จะดราม่าแบบนี้ละค่ะอย่าลืมติดตามชม อี พี ต่อไปในวันจันทร์หน้านะคะ อยากเป็นสมาชิกของหมู่บ้าน Lovely Sakura กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายนะคะ